พานเฮียงทับแล้วทุกคน ทับแล้วทับแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เอา <laughs> สีไปทางไหน นี่อีเห็นทุกคนสีไปทางไหน
เสียเสียสละ
แกปัญหาคือแนวนี้แหละเอาเสือพานเฮียง
บ่แม่นเสือเฮาซ้ำนะ เสือท่านแม่ทัพกุ้งใส่มาอะ
บ่ โอ้มานสำเนาะ
เออ
พานกูเพิ่นกับมานได้ทุกคนเอ้ย นี่ อีเห็นอีเห็นนี่ยังกรอบมันทุกคน เบิ่งลองเบิ่งก่อนเจ้าบาท อืม
เอาหยังมากันกิน
โอ้ยฮีมัน
โว้ย เออก็แซ่บเนาะ
เดี๋ยวก็เอาเองเองเสีย
อืม
เนี่ยหมัก
ยังมักแล้วอืม
อืม
บางคำตอบ <laughs> จนจะอึ้งไปเลย
<laughs>
ที่มันบ่
เอาพันใหญ่
ก็ถือมีดอยู่ยังจะบ่เป็นญาติในมือใน
โอ้ย ของพันเฮียงตัวนี้
บ่เห็นแล้วนะ
ตีน
บ่บ่บ่ อ่ะสบายดีตอนแรกมื้อนี้ทุกคน มื้อนี้เฮาออกร้านแรกนะ จับคู่กับพานเฮียงเนาะมื้อนี้สิเป็นจังไดแล้วเนาะมื้อนี้ นายพานพ่วมเขา ร่วมทีมงานมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะหลังจากที่ว่าพานป่าเพิ่นเมื่อบาน แต่ว่านายพานก็บ่ได้เมื่อเนาะ มาสมทบกับทีมงานคนหากินคือทีมงานเบาเฮียงทีมงานเฮานั่นแหละ ไป สิโชคสิมาในหยังกะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันอืมมื้อนี้เป็นมื้อที่นายพานเขา ร่วมกลุ่มนะ กับทีมงานเป็นมือวันแรกเนาะ ไปไปกันยาวๆมือนี้คาดว่า พูนแหละไปจนไต่หูแต่ตามาพูนแหละบางที่ก็ จะได้อยู่จนฮอดมื้อเช้าพูนแหละเนาะ มือนี้ไปใกล้ได้ ออกกับพันเฮียงมือนี้
มึงมันตายเหาะ เขาเอาใส่เสือผ่านกุ
เฮาออกไปตอนแรกนี่ออกไปพร้อมมันสายผมไปปล่อยนะ เออ พวกทุกคน พอดีตกบ่แห้งนะตกยิบยับยิบยับยิบยับ สายลุง แต่ว่าบ่ฮู้จักมันสิตกห่ำอยู่วางใดเนาะ ถ้าว่าตกแห้งนี่ก็ จำเป็นแหละสิได้พักกันปกพ้นแหละกับผ่านเฮียงมื้อนี้ คิดว่าคือสิบ่ตกแห้งหรอกเนาะเพราะว่ามันก็ เป็นฤดูปลายฝนแหละนะ คิดว่าก็มีฝนลงหั่นแหละเนาะ ทุกคน ตอนนี้กำลังลัดกับพานเฮียง บ่ทันซ้ำทุกคน มันเข้าป่าหกมาหนึ่ง ทากก็ไล่บ่ทาก เลยบ่ทัน ตอนนี้ก็มา อ่ะตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะ แต่ว่า ในพานกับพานเฮียงนี่ก็ สิคอยเลาะแต่ตาเลยบัดนี้พู้นแหละตั้งแต่เว้นตกพู้นแหละ ทับพวกเฮาอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ในพานก็มาไกลเลย คาดว่า ตอนดึกๆพู้นแหละสิเลาะแต่ตาเมื่อเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาได้ไกลเลย เฮาสินั่งพักผ่อนนะ รอเวลาให้เดือนมันมืดกว่านี้เนาะเฮาสิออกแต่ตาเลย นั่งพักผ่อนก่อนแป๊บนึงทุกคน อ่ะตอนนี้มันก็ มืดแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะไต่ตาเลยนะ พู้นแหละเนาะสิเลาะตามจ่ายเซ่พู้นแหละมื้อนี้สิลงไปเบิ่งจ่ายเซ่นะเพราะว่าหลายเที่ยวแล้วเฮาบ่ได้ลงทางนะ ยามใดก็อยู่แต่แถวเขตเที่ยงนะแต่ว่ามาเที่ยวนี้ก็สิลองลงไปเบิ่งนะ ว่าบ่ฮู้ว่าสัตว์มันสิเล่นหรือบ่เล่น สิลองไปเบิ่งมื้อนี้ ไปไป อ่ะผ่านเฮียงทับแล้วทุกคน ทับแล้วทับแล้ว ฮะ ใช่แล้ว ฮะ ใช่ เออ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เอา <laughs> สิไปทางไหน นี่อีเห็นทุกคน <laughs> บ่าวเฮียงเฮ็ดโป่งเดียวจอดเลย เอา สิไปทางไหน
บ่ได้แห้งเข้าปานใด
มาแล้วทุกคน
ที่โตแล้วบ่าแตกบ่าเตีย
โอ้ เฮาออกมาครับบ่บ่พอข้าวนะออกมาคราวเดียว พอดีเฮาย่างมาตามทางมาแล่นลัดหน้าพันเฮียงเพิ่น เพิ่นเทินใส่บาทเดียวทุกคนเอ้ยเขาโตหัว นี่ ฮะ ไปทางไหน อืม บ่ทันได้ขึ้นต้นไม้อีกซ้ำนะอยู่ขี้ดิน <laughs> เอากับดินเลยเพิ่นเฮ็ด ฮะทุ ถือว่า ก็ใหญ่พอสมควรเด้เห็นอมตัวนี้ ฮะแนวใส่ก็บ่มีบัดนี้ โอ้
เราคิดว่าตัวน้อยมันยิ่งเดียวตัวใหญ่
อื้อหือ พวกมันออกเนาะ เฮ็ดจะได้เลยโอ้ถือว่าใกล้เตือได้เพิ่นนี่นี่ อยู่ในป่า โอ้มันข้ามทางบ่เว้ย โอ้
แล่นหลั่นน้ำมานี่
<laughs> เฮายังแนมบ่เห็นนะพวกหนึ่งนี่
อืม
อ่ะ อ้าวมานี่จัดไปเลยแต้มหนึ่งทุกคน เดี๋ยวหาเครือมัดตีนมันยังพายเอา เอาเครือบ่เฮ้ยมัดเลย เอาเครือบ่มัด โอ้ยเครือก็มาหายากแท้มันนี่
เป็นบ่คือ
อืม
มอไซค์กับเป็นผู้มาครับ
มันเลยเนาะ เบิ่ง ตัวมีอะไรตัวผู้อันนี้ โอ้ตัวมีอะไรเฮ้ย สิได้ได้ บ่ยากไปซ่านะ <laughs> ยางมาแทงนี่ก็บ่พอยัง
ใช่ใช่เครื่องไง
นี่เด้เครือใหญ่ โอ้หมู่เฮาก็บ่ฉลาดเลยถือบ่โลมาเนาะ บ่ได้เจอ
ลงนี่แหละ
<laughs> แนวนี้แหละ ฮะก็ใครกูบ่มาน
โอ้กันถือมามันสิบ่มาน
นั่นแหละจ้ะวะมันเคยเนี่ยนี่แหละหมู่เฮามานแต่ละเทื่อก็บักว่าบ่เวอร์ก็ส่วนหลายก็บ่ได้ถือผ้าถือมีด
อืม
มีแต่เอาแบบดิบๆโลด หักไม้หักตอกไป
แบบนี้มันจังมาน
ไปได้แล้ว
พายเอา
นี่
มา เดี๋ยวมึงมาตีมันจองใช่กันแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวเลย อืม
เออแม่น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 
แม่น
เออคักเลยคักเลย
นี่
นี่
โอ้
นี่คือตัวนี้ได้นี่ ได้ปะ
โอ้บ่เฮิงบ่ได้แน่ๆนี่มันสิหลุดเลย
เอา เสียเสียสละ
แกปัญหาคือแนวนี้แหละเอาเสือพาเนียง
โมเมนเสือเฮาซ้ำนะเสือท่านแม่ทัพกุ้งใส่มาอ่ะ
บ่ โอ้มานสำเนาะ
เออ นี่ ใครกลัวสิไปนิบเอวนิบเอว
เออ
ง่ายกว่ากันอีก นี่
เดี๋ยวนี้เฮาก็พาเอา
เออพายเอาบ่นี่
นี่
เยี่ยมมันต้องแค่ที่
นี่ สิไปทางไหนบาดนี้
เออ เอามาแล้วบัดนี้ทุกคนเลย
ไปไปไป
ไปไปไปต่อ
หาตัวใหม่บาดนี้ ไปไปต่อบาดนี้ทุกคน หมดแล้วเลาะไปเรื่อยๆพุ่นแหละเนาะ ลงไปจ่ายเซ่พุ่นแหละ บางที่อาจสิมีคู่มันก็ได้นะอีเห็นนี่ก็ได้ เฮาออกมาไต่ตามื้อนี้ก็ ไปไกลเด้ทุกคน หลายกิโลเนาะประมาณอยู่ ห้าหกกิโลพุ่นแหละเฮาไปเนาะ ไปจนหล้าแล้วนี่ หิวข้าวก็พอหิวข้าวตาลายไปเบิดเลยทุกคน ตอนนี้เฮาก็กำลังโค้งนะ โค้งสิขึ้นเมือทับพุ่นแหล้วเนาะเพราะว่าเฮาหิวข้าว ข้าวแลงเฮาบ่ได้กินออกมาเลย ถ้าว่าถ้ากินข้าวแลงก็สิบ่ทันตอนอันสัตว์มันออกนะ เลยพากันมาก่อนกับพรานเฮียง ตอนนี้ก็มอๆจากเที่ยงคืนนะทุกคน ในพรานเองกับพรานเฮียงก็กำลังสิตาวเมื่อทับนะ เพราะว่า ข้าวแลงเฮาก็บ่ทันได้กินนะหิวข้าวแน่ เชื่อกันเมื่อพักผ่อนเนาะพักผ่อนเอาแห้ง บางเทื่อก็ ถ้าอันนั้นก็บางเทื่อก็สิไปไต่ตาต่อหลังจากกินข้าวแล้วนะ แต่ว่าถ้าเฮาเมื่อยหรือว่าอิหยังก็บางเทื่อเฮาก็สิพักผ่อน ถ้ารับเช้ามื้ออื่นเช้า ตอนนี้ก็มามอๆสิฮอดทับแล้วตอนนี้ ฮะตอนนี้ก็มอสิฮอดเที่ยงแล้วทุกคน เออปานเที่ยงก็จักได้อิหยังแหน่ก็ได้อิหยังแหน่เนาะ ได้พ้อยปลาเที่ยง แล้วก็ได้เบียร์พักอันนั้น พักอิหยังล่ะเขาเอิ้น ผักกะเพราเนาะ เอามาปลูกโลกเอาในเถียงเถอะพ่อนี่ อืม เงียบแท้ทีมงานเฮานี่ จังไดดิ
อ่านดีว่าเด้อเขาสิบ่หมาน
โอ้ เออ แนมเห็นแล้วทุกคน
ถ้านอนบ่ค่อย
เออ หมานไหนทีมงานเฮากันได้นี่
นอนจะแล้วก็มาเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหไข่หวาน
โอ้ ซื้อมือไพ่เลยนี่
พันโกเปิดโต
นาน
มาหอดจังมื้อจ้ะ
มาหอดเดียวนี่แหละ
นี่
พอดีใจเอกัน
บ่
ผ่านกูเพิ่นกับมาได้ทุกคนเลย นี่ อีเห็นอีเห็น
เก้า พอ
รอบเดียวบ่
เออจะพอดอกได้เสียงได้ยินเสียงกระบังอย่างเนาะ
นั่นแหละจังหวะพันใหญ่เอ้ย
อืม นี่เด้ขอกระมานคือกันนี่
ใจ
นี่
เบิ้ง
นี่ นี่
ยังอุ้ยยังเลยเฮียฮะ
เอออีเห็นคือกันนี่ นี่ก็ได้
เอา
โอ้ย อืม
โอ้เหนื่อยจะบอก
ฮะมื้อนี้สองแต้มแล้วทุกคน อืม
เปิด
มื้ออื่นบ่แล้วจังสินั่งกรอบเนาะเว้ยมันเดึกแล้วเด้
พอสองอันโห
เออ
ในอันเดียวบักท่อค่อยพอกัน
โย
นี่อยู่นี่โดนนี่เนาะไอ้นี่
โอ้
ฮึกอีหลี ข่อยย่างไปผู้เดียวข่อยข่อยก็อันนี้เว้าไปเว้าอันนี้แหละ
ดอนนี่ได้ดอนงัวนอนนี่บ่
เว้าไป ดอนงัวเนาะอันนี้ดอนน้อยๆตัวนี้นี่
โอ้
ข่อยย่างไปบานี้นุกนุกไก่ขัวหั่นข่อยเห็นแล้ว
อืม
บานี้ข่อยกำลังเวียง ข่อยว่าสิทับ มันบิน มันบิน บักเบิดอยู่เบื้องนี่มันมีโพน ข่อยก็บ่จัก นี่โพนกกเปื่อยหั่นเด้บอนว่าไอ้ม้าอันนี้หมูดมเกือพันแป้วตะกี้ฮะ
เออ
ในโพนตัวน่ะ
ไก่คั่วจะเบิ่งคักหรือบ่ไก่คั่ว
เบื้องคักแล้วตัวเดียว
โอ้
บักบักทอกบ่พอ
บักทอก
บ่
โอ้
โอ้ยฮึกไปฮึกข่อยน้ำเบิ่งเหือข่อยสิเว้า ข่อยวนลบไปลบมาผู้เดียวข่อยดอนตัวน่ะ
<laughs> แน่
พากลาง
เอาไปเอามาบานนี่
พากลางแล้วนี่จังได๋มามานเวียงเนี้ยตัวนี้นี่นี่จังได๋มามานเมืองแต่คืออันนี้
เออ โอ้เจ้าเนาะเป็นคนเฮ็ดนี่เนาะโอ้
เออ
<laughs>
พานโก้เพิ่นก็มานได้เอ้ยทุกคนเลยนี่
เออ
ผู้เดียวยังว่าตื่นเต้นก็พอตื่นเต้น
เพราะว่ามีแต่เฮาได้
เอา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 
มันมีหมู่ไปรอบนี้บ่
เฮ็ดจังไดยิ่งฮ้อนก็บ่ ไหลยิ่งเห็นสองตัวก็บ่ไหล
เดี๋ยว
โอ้ยเขาได้เบิดผู้ละแต้มผู้ละแต้มเบิ่งนาทีนี่
มาว่าซะ
บ่
เออพันโก้ก็จัดเลยได้
ยิงอ่ะ พานโก้ก็จัด
โอ้
เออ
เป็นจะได้ผ่าน
นี่ยิ่งเนี่ยก็ย่างเหียไปเลยฮ้อนหันก็กระบังงั้น
แล้วก็
อันกระบังอันนั้น กระซับแก๊บแล้วก็แป๊ก ตุ่ม
โอ้ย
ยิ่งเห็นสองโตอีก
ยิ่งเห็นสองตัว
ยิ่งเที่ยวไทยแหละ
ลูกกระบังก็จะมีไผมีผู้ลูกไอ้พิษก็เบิด
แน่
อาโก้ย จะเป็นบ้านคัก
คันบ่เสียงทับสนั่น
บ้าน
พอเราได้ยินเสียงกระบัง
เต็มเต็ม
บ่ได้เพราะอันเลยบ่
นะเจ้าเนาะ
เฮ้อ เจ็บใจแห้ง
พันกงได้ล่ะพันกงได้ล่ะ
ใช้แล้วพันกุ
ผ่านกุ้ง
เออ
ผ่านกุ้งเอามาบ่ได้
<laughs> เอ
โอ้
อ
ตัวที่สองตียิงซ้ำเดียวเสือก
โอ้โห โอ้พันกุ้งก็ได้ทาบน้ำเขาอยู่บ่รอบนี่
ตับตับบาทหนึ่งก็บังบ่ร่วงเลยแท้
โอ้ยกระบังมุหลวง
แมน
อ่ะสรุปแล้วก็มาเบิดแหละทุกคน ทีมงานเฮาก็มาครบเบิดแหละแต่ว่าเพิ่นบ่มานนะเพิ่นทับกับบ่ถูกแน่กระบังกับบ่ล่วงแน่
อันสีดวงก็
อ่า สรุปแล้วในค่ำคืนนี้ก็มานไปสองแต้มนะ
มันจังไดเว้ย
เออ
ตัวการก็ไปฮะ
แม่ง
ที่ว่าในพานมานกับอันพานโก้แน่นี่แหละ
ฟังฟัง
ไปได้เป็นคนทับนี่เจ้าว่าพันใหญ่
สองแต้ม โอ้ยพานเฮียงเพิ่นจัด
ไปว่าเจ้าว่าสิจับมือข่อยอะมาแม่
เออเอากระดินเลย
ข่อยมาแล้วเจ้าสิบ่จับมือบ่บัดนี้
เออ ผู้ที่ซูซีกันนะ
เอาเนาะทุกคน เอาว่าสิทาให้มันแจ้งแต่ว่าทีมงานเฮาก็มาครบทุก
จะได้เฮ้ย นั่งกรอบเลยบ่
ท่านทั้งแก่นะครับกุ้งแล้วก็
โอ้ยเฮ็ดแล้วได้
อ่าน
เออเจ็บเอวแห้งอยู่
หิวข้าวเด้อก็ต้องกิน
หิวข้าวแล้วทุกคน
จิต
เฮาสิกินนั่งกรอบนะ
อามาหอดแต่เพื่อน
คิดว่าสิทากินมื้ออื่นเช้าแต่ว่าพันเฮียงเพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าว
ว่าเขาจี้มึงใหญ่ มอยจี้เขาไม่ไร
เลยสิจัดเลย
มีบ่ละข้าว
นี่
เอา
นั่งกรอบเลยบัดนี้
เป็นพันจีนะมันนี่
เจ็บใจเจ็บใจมากโอ้
บ่กินดอกเขาสิกินแต่หนังกรอบ
เออ
อืม
บ่กินจะได้จนเป็นวิทย์เดียวนี่หิวข้าวกับพันเฮียงย่างก็บ่ถือทะ
คอยจะกินแต่หนังกรอบนี่มามาสิล้างซอยเอ้าล้างหลายๆคนมันยังติดไว้นี่ อืม
เอาใหม่หน่อยใช่ก่อน
อ่ะ
เจ็บว่า
โอ้นายดิ
เจ็บบักสูง
โอ้เนาะ
อันนั้น มา
ล้างน้ำมันยิ่งใกล้บ่ล้างน้ำจะยิ่ง
โอ้ยสิไก่อีหยังคันว่ามันแตกพึ่มไปมันก็ได้ฮะเนี่ย
ใช่นะ
นี่นะก็
โอ้
ซ้ำเห็นหนังตลก
แปะซี่ที่ที่ที่
เพิ่นยิ่งน่ะมันแล่นมาหาเพิ่
เออ
โอ้
นบัดนี้
มันแดนมาหาข่อยลืมถอดมีด
แล่นแล้วก็ไล่มันบัด
บ่อยว่าสิเอาปื้อเอากระบังซัดใส่หม้อ
ตีนเต
ยากระบังหักไล่น้ำกรดมันตูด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 โอ้
เอา ตอนนี้ขึ้นมาครบแล้วเนาะ
ย
ตีนฟาดอีก
กำลังกอไผ่ทุกคนเลย
เออ
เตะเตะกดมันเนาะ
ตีนใส่มันไปไหน
กอไผ่กินนั่งกอไปเห็นรอบเด็ก
แหมคันเอาตีนเตะก็ทันเฮ็ดจังไดมันของแข็งอยู่น้ำมัน
เอาจะหน่อยแสบๆเหมือนกัน
เฮ้ยถือสามารถเลยเลย
มองนี่ก็ซอดมองนั่นก็ซอดไม่ว่าแล้วเนาะ เบื่อ
เสียดายเนาะ เดินสี่แต้มห้าแต้มก็ได้เนาะ
เออ
มันไหมถือคือ
เอาตัวมา
นี่ลงเอา
มาดิอันนี้ไว้
เฮ็ดน้ำห้อน ใจเย็น
ตัดเข้าผ่านมาคือเป็นเลย
โอ้เห็นยามนี่มันคักอะไร
ตัวผ่านคุณแม่ตัวสีปัวตัว
มันจะได้หิวมอน
แบบเข้า
มันแล้วผู้น้ำมันมันผู้ยามยามเลย
ว่าบ่ปวดดอกตัวบ่มีไผกวนตัว
คือว่าแหละเขาไม่ป้ามัน
โอ
หมดเบิ้งลองข้องเบิ้ง
ยว่าเอาออกจากไพ่
มันมันคัก นี่นางกรอบมันทุกคน เบิ่งนอกเมืองก่อนเจ้าบาท อืม
ใส่แล้วบ่บีมา
ใช่ได้ผมผม
บี้บ่มี
ฮะ
ใช่แล้ว
คือว่าซั่น
เอาเลย
อืม
เบิ่งใส่บ่วงเบิ่ง
สุดยอดสุดยอด
ตับห่อหนังหนังห่อตับหวาน
แต่มันอยากมีกลิ่นอยู่นะมัน
ตอนนี้
กันแบบชี้
หมอบหน้าที่พานเฮียงเพิ่นสำเร็จเอาตะบาน
โอ้หัวมัน
ไม่ว่า สาระว่าไม่ว่า
บ่ก็บ่เว้า
ดูแสบดูแสบ
โอ้ย อดใจบ่ได้
นายเยอะดิก็จะกัจับตัวนั้นจับตัวนี้บ่เยอะ
กลัวน้ำกินน้ำมอนี่ก็ได้ ปิงอีเห็นท่าปลาแดกโอ้เนี่ยแต่สิเฮ็ดพันเถาะ
มันไก่ได้เนาะ
อืม
เนี่ยอะไรหมู่ก็กินเบิดได้เฮาเฮ็ดให้แบบหมู่บ่เคยกินจักเทื่อหั้นแหละ เดี๋ยวอู้ผูไก่ไฟนะ มันโง่ยังมากวนเฮา
โตบ่เฮ็ดคือสูตรพันทองนะบ่เว้ย
บอ จะนอยเบื่อ
กินข้าวปลาแดกข้าวบุกพริก
มามามาบัดนี้ทุกคน กินซอยจุนะซอยจุนางกรอบอีเห็นมื้อนี้ อ่ามื้อนี้กินหลายคนได้มื้อนี้แซ่บ หลายคนกินนี่
นุ่มเนาะ
โอ้ย
ออกที่ไพ่มันเหลื่อมจ้า
เบิ่ง
เหลื่อมจ้าเฮา
อืมสูตรพันท่องนี่คักอะไร
อืม อืม
เบิ่ง
โอ้ยนุ่มนวดหน่อยได
โอ้มัน ใส่ปลาแดกนี่คักเนาะ
โอ้ยมันนุ่มทั้งในอีกคนไหน
กอกนอกนุ่มใน
อืม
สินค้าลาย
โอ้ยฮ้อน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 
อายทวนทวนความหอน
อืม
ได้เต็มมือแล้ว
เนี่ยทับใหญ่ครับ
จะมาจากดาว
พันใหญ่หลายดาว
ตอนนี้สมควรเติมแล้วบ้านใหญ่
โอ้ย
ได้เต็มมือ
ระดับแม่พัด
อืม ซอยบ่เป็น
หั่น
ห่อนบ่
ฮ้อน
เย็นก่อน
พาเบรกมัน
โอ้ยไปกินเอาตาพานอย่างนั้นบุรีไปไปรัดเสาอีกแล้ว
จ่าสมภก
เอายังมากันกิน
โอ้ยฮีมัน
โว้ย เออมันแซ่บเนาะ
เดี๋ยวเก่าเองเองเสียบ
อืม
เนี่ยมัก
ยังมากแล้ว
อืม
บางคำตอบจนจนอึ้งไปเลย
ติมันบ่
ตั้งก็จนอึ้งไป
โอ้โห
จนอึ้ง จากคำตอบตับสั่น อะไรเงี้ยคำตอบ
อืม
ได้ว่าอยากกลับบ้านจะเสียบเลย
กิน ตับหวานก็ได้เบิ่งตับหวาน เดี๋ยวเฮาเทศเอง
มันนุ่มทุกคนเลยมันนุ่มเนาะ
มันโหด
แซ่บดีทุกคนเลย
อืม
กรอบนอก
ตัวจ้ากินตัวนี้ก่อนซ้ำพอบอกเวอร์
บืนเช้าเจอพันใหญ่จัดมาเบอร์ให้อีก
อืม
เห็นบอลงวันนั้นเราอยู่บ่ได้เลยหมูมัน
มันก็เวอร์มันเวอร์
หมูมันแล้วก็ไปเลย เราไปมาเลย
มันถึกแง่ตาจะบ่ใช่
โอ้เอาแบบนั้นเลยบ่เฮ้ย
ครับ
อืม ผ่านท้องก็ได้ตอนใหญ่แล้วก็บ่ปลาเลยเนาะ
ห่วย
อืม
วันนี้มาทิศ
อืม
ลิขสิทธิ์อยู่กับไผ
อืม
แซ่บไปเลย สุดยอดเลย
เจียวก็เจียวคม
อืม
เอาได้เอามันเบิดได้
มันหนุ่มเลยเนาะ
ซอยตีตัวนี้ก็ได้
อันใหญ่เน้นแต่มาขลังเนาะ
ว้าย ของขากได้นี่
ทางมันเลยทุกคน
กรอบนอกและหนุ่มใน
เป็นของพิเศษเนาะบ่มีตัด เอา
อ๋อ
อืม
อืม
เอาแก่ข้าว
เอาไปแกะฮะ
มามามา มาโจะมากราบ
ครบเข้าได้ห้างมันนี่ครบปะ
เอา
นี่ก่อน
บ่ไปเงาใหม่พุ่นติ
นั่งกินขึ้นหนูนี่บ่
นั่งแหนค้างเอาใหม่
ได้ของแก่ มาลีกินผู้เดียวได้
อืม
ไปเงาใหม่พุ่นแล้วบ่
มันบ่คือของประเทศเพิ่ม
ห้างเห็น
ปบมาแหละทุกคนเฮ้ย ปบตาบานมาแหละย่อมมาแหละ ยังแต่พานท้องกันในพานนี่สู้
พูดเรื่องตายอะตาดี
สู้ก็สิบ่ไหวเลยนี่
พูดเรื่องหีแต่ตาโตมีแต่ผ่านกุ้งแหละ กินเพื่อสวยสามแสน
มันบ่แซ่บหรอกมันแพงโพด
หัวอยู่นี่บ่
หาบ่เป็นจะผิดประเด็น เมียกูแหงเบิ่งคลิป
ว่า
บ่แล้วสามแสนสี่แสน จะหน่อยสิพาพานทองไปกินถ้วยหาแสน
อ่ะเฮากินข้าวแล้วแล้วเฮากะสิมาล้างเครื่องในมันนะ เตรียมไว้อบมื้ออื่นเช้า ส่วนว่าเนื้อมันก็พานเฮี้ยงเพิ่นก็สำแหละแล้วแหละเนาะ เพิ่นเอาขึ้นหานไว้แหละ ลมควนมันแห้ง แบบนี้ เครื่องในมันก็เฮาก็ล้างสำเร็จสิ้นๆแล้วเนาะ ไว้อบมื้ออื่นนี่ตัวนี้
มันสิหาไทยเว้ย
เอออันก่อน นี่ ส่วนเนื้อมันก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน นี่เนื้อเห็นสองโตกะประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะสรุปแล้วกะเฮามันสองแต้มน้ำมือนี่ก็คือเห็นหั่นแหละเนาะเสร็จสิ้นเบิดแล้วเนาะ มาฮอดนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะในพานเองก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ พอกันในคลิปหน้านะแต่สิ่งสำคัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายพรานเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกเนาะต่อไป อ่ะขอขอบใจทุกคน